รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View หนังสือพิมพ์สยามชน เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
มาร์คส่องโลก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  ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาที ทุกรูป ทุกท่าน ทุกคนเทอญ ปิงปิงปิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ค่ะ
มาร์คส่องโลกวิปัสสนานุภาพค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ค่ายมวยนะคะ ลูกคลองตันนะคะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นค่ายมวยที่ไว้ฝึกน้องๆ หนูๆนะคะ แล้วก็บุคคลที่สนใจนะคะในศิลปะการป้องกันตัวของไทยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ในเมื่อเรามาที่แห่งนี้แล้วนะคะ ก็พลาดไม่ได้ที่เราจะต้องไปพบกับบุคคลท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้รับฉายาว่าฉายาน็อกเร็ว
เขาเรียกได้ว่าเป็นแมวเก้าชีวิตเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็นอกจากที่จะเป็นตำนานของการชกมวยแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่า ได้ท่านเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆหลายๆคนนะคะ ที่ได้เล่นเกมที่ชื่อว่า Street Fighter ด้วยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปพบเรื่องราวที่น่าสนใจกับบุคคลท่านนี้กันเลยนะคะ
ค่ะ
ไปกันเลย
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์สกัดพรทวีนะคะ
ใช่ครับสกัดพรทวีหรือสกัดเพชรยินดีหรือสกัด
ใช่ค่ะ ค่ะ
Street Fighter Tiger Uppercut
อื ม
อื
<laughs>
ค่ะ
ม
ครับ
ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็อยากจะทราบประวัติเรื่องราวความเป็นมาของอาจารย์นิดนึงค่ะ
อ๋อครับ ประวัติของอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
คือเราตระกูลเราตระกูลมวยหมดเลยตั้งแต่ ชกมวยทั้งตระกูลตอนมวยสมัยเก่าเนี่ยดังมาก
ค่ะ ค่ะ ฉายาของท่านเนี่ยฉายาเริ่มแรกเนี่ยคือได้ฉายาว่าอะไรคะ
อ๋อเขาเรียกแมวเก้าชีวิตคือแล้วก็ลงแล้วก็ดิ่งลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ดิ่งลงแล้วก็ขึ้นดิ่งลงแล้วขึ้นว่าแมวเก้าชีวิตเนี่ย เมื่อสมัยก่อนหมายความว่าเราอยากจะเลิกชกมวยละ
ค่ะ
อืม
ไปแล้วก็เอ้ยไปแพ้8ไฟต์ติดกัน
เหมือนกำลังใจลด
อืม
กำลังใจลดลงแล้วที่ทำไงก็เลยไปหาหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณนี่คือเป็นพระอาจารย์เราเขาเรียก
ลง ค่ะ ค่ะ
ท่านก็บอกพูดภาษาโคราชนะไอ้นายเอ้ยเวลาขึ้นอย่าหลงเวลาลงอย่าท้อสู่ต่อไปเด้อกันกับปกพวยสามปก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 
ค่ะ อืม อืม เหมือนให้กำลังใจเราใช่ไหมคะ
รู้ไหม ใช่ให้กำลัง กลับมาจากนั้นโอ้โหน็อกเก้าไฟต์ติดเลย
แล้วก็ทราบมาอีกว่าคือได้ฉายาว่าน็อกเร็ว
ใช่มันมี ฉายาเนี่ย น็อกเร็ว
ค่ะ
รู้ไหมกี่วินาที
กี่วิคะ
ไม่ทราบค่ะ
4 วินาที
4 วิ
ว้า
ใช
เป็นไป่ได้ยังไงคะเนี่ย
คือกรรมการบอกเขาก็ต่อยโป้งโป้งลงเลย
อ๋อ
ครับสวัสดีครับ ผมพลเอกธนคมทิพยจันทร์นะครับเป็นนายกสมาคม พันธมิตรมวยไทยโลกและนายกสมาคมกีฬามวยไทยเลิศฤทธิ์ซึ่งเป็นสมาคมที่มีการสอนมวยไทยในโรงเรียนนายร้อยเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมเป็นศูนย์ฝึก ของ คนไทยหรือคนต่างชาติก็ได้ที่จะมาฝึกที่นี่ ซึ่งมันจะมีหลากหลายนะครับในขณะที่หลากหลายคนที่เข้ามาฝึกนั้นตั้งแต่อายุ 5-6 ขวบจนถึง 60-70 นะเพราะเราจะฝึกด้วย ท่าร่ายที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาก็คือทำให้เกิดในเรื่องของสุขภาพด้วย เมื่อเรามีนักเรียนหลากหลายเราก็ต้องมีครูที่หลากหลาย นะครับ เราก็อยากที่จะให้มีการรื้อฟื้น ด้านวัฒนธรรมให้มากที่สุดก็คือเราจำเป็นที่จะต้องสอนในเรื่องของ มวยไทยที่เรียกว่ามวยไทยโบราณหรืออาจจะเรียกว่ามวยไทยที่เป็นวัฒนธรรมไทยนะครับ ที่เน้นในเรื่องของการ ใช้อาวุธใช้การร่ายรำไหว้ครู นั่นจึงเป็นที่มาที่ผมอยากจะเรียนให้ทราบว่า สกัดพรทวีคือเป้าหมายที่เราอยากจะให้มาเป็นครูสอน เด็กๆหรือสอนคน ที่อยากจะเข้ามาเป็น นักมวยเป็นครูมวยนะครับโดยมี ประเด็นเดียวที่เราต้องการก็คือ การใช้ระบบ Pay it forward ก็คือการมาเรียนกับเราแล้วสามารถนำไปสอนคนอื่นได้แล้วสกัดก็ได้สอนเรื่องเกี่ยวกับมวยไทยโบราณสิ่งที่เราเน้นก็คือ ให้สอนเรื่องรำมวยไทยนะครับ นี่คือเป็นที่มาที่ศูนย์วัฒนธรรม มีจุดเป็นจุดศูนย์กลาง อยากจะเรียนให้ทราบว่านี่คือเป้าหมายหลักก็คือการสอนครู ให้เป็นครูสอนมวย ครูคำว่าครูนี่คือครูพละนะครับ ครูพละทั้งหมดนั้นทั้ง77จังหวัดจึงมารวมตัวกันที่นี่ เพื่อการเรียนมวยไทยเป็นหลักนะครับเราจึงได้รับความไว้วางใจจากท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมให้ดูแลในเรื่องของมวยไทยการต่อสู้ศิลปะมวยไทย แล้วก็การต่อสู้อื่นๆด้วยครับ
หนูก็ไปทราบมาค่ะด้วยความที่เป็นเด็กยุคใหม่แล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยเล่นเกมกันเยอะมากเลยก็เลยไปทราบมาว่าตัวละครในเกม
อืมอ๋อ
Street Fighter นะคะตัวละครซังงัตโตะเนี่ยเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจของผู้สร้างเกมเนี่ยอาจารย์รู้สึกยังไงคะ
ต้องเกิดมาจากสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์ไปชกที่ญี่ปุ่นประมาณ 4-5 ไฟ
ค่ะ
ไม่เคยแพ้เลยทีนี้
อืม
อืม
ไอ้ คนที่สร้างเกมเนี่ยน่าจะแคปคอมหรือเปล่า
อืม
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นตอนท่าเราอัปเปอร์คัต
อ่า
ไทเกอร์อัปเปอร์คัตเขาก็เลยเอามาเป็นโอ้เอาสกัดนี่แหละเป็นโมเดล
อ๋อ
สกัดไทยแลนด์ชื่อนะ
สกัดไทยแลนด์เลยใช่ไหมคะ
ชื่อสกัดไทยแลนด์เลย
เขาจะมาช่วยเพื่อน แต่ก็ช่วยไม่ทัน อารมณ์เสียเว้ย
ซึ่งตอนนั้นมันไม่มีใครมันมีสกัดอยู่คนเดียวแล้วมันจะเป็นใครล่ะบางทีก็จะทำเป็น
อ๋อ ค่ะ ก็ต้องเป็นอาจารย์แน่ๆเลย
ตัวสูงๆตัวเหมือนฝรั่งแต่ว่าเฮ้ยชื่อสกัดไทยแลนด์นั้นมีเหรอหน้าฝรั่ง
ค่ะ ค่ะแล้วก็อาจารย์นำวิถีธรรมนะคะของอาจารย์มาร์คสองโลกเนี่ยไป ดำเนินชีวิตหรือว่าไปเผยแพร่อย่างไรบ้างคะ
ธรรมะสองโลกนี้เกิดมาจากท่าน วันหนึ่งท่านเนี่ย พระราชมนูญเนี่ยเป็นฐานเอกของพระนเรศวร
ค่ะ
อืม
ซึ่งวัดนั้นน่ะ ที่นั้นน่ะเป็นที่ของพระนเรศวร ยกให้พระราชมนูญ
ค่ะ
คือสร้างวัดท่านก็บวชอยู่ที่นั่นจนมรณภาพก็เลย วันเกิดพระอาจารย์มารู้สึกว่าพระอาจารย์มาว่า อยากจะหาคนมาลำมวย ก็บอกต้องสกัดเท่านั้นเขาก็เลยโทรหาเบอร์ก็เลยบอกว่าผมไปลำมวยให้ท่าน
อืม ค่ะ ก็เลยมีเขาเรียกว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าคนที่มาชมในการแสดงวันนั้น
ใช่ก็เลยกลายเป็นลูกศิษย์ของท่านเลย
ก็รู้จักความเป็นมาของอาจารย์มากขึ้นแล้วก็
ครับมากสองโลกเพราะว่าเราที่ท่านบอกว่าลองภาวนาไปดูอันเนี้ยมาสองโลกมาสองโลก
ค่ะ
กี่ครั้งกี่ครั้งแล้วกี่ครั้งแล้วก็ทำให้เราก็จิตใจมันก็ผ่องใสมันก็ เหมือนกับเราเอ้ย
ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาใช่ไหมคะ
มัน ใช่มีสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเรา
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะทุกข์เราจะสุขเราจะอะไรก็ ใช้
ใช้กำลังใจจากอาจารย์มาส่วนหนึ่งที่มา
กำลังใจได้ใช่ใช่
เป็นแรงบันดาลใจ
เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเราแล้วก็แผ่ไปกระจายกับเยาวชนรุ่นใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
เป็นแรงกำลังใจ ใช่ ใช่ใช่รุ่นหลัง
ค่ะ
ก็ท้ายสุด
คือใช้ทำบวกกับใช้ชีวิตประจำวันได้
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็ท้ายสุดเนี่ยก็อยากให้อาจารย์เนี่ยฝากข้อคิดเนาะ
ครับ
กับเยาวชนรุ่นใหม่ที่เพิ่งจะรู้ว่าศิลปะแม่ไม้มวยไทยเนี่ย
ครับก็ศิลปะมวยไทยเนี่ยมันก็คล้ายๆเราต้องใช้สมาธิเหมือนกันคือสมาธิเราก็เนี่ยเราทำสมาธิเหมือนกับ
ดียังไงไม่ให้ ค่ะ
เราภาวนาไปมรรคสองโลกมรรคสองโลกมรรคสองโลกนี่มันก็ทำให้เรา สร้างสมาธิได้และ
ค่ะ
ค่ะ
สร้างสมาธิสร้าง ความคิดความอะไรเรา คือถ้าเราอ่ะจะคิดก่อนพูดผิดก็ผิดน้อยใช่ไหม
อืม ค่ะ
ถ้าพูดแล้วไม่คิดบางทีก็ผิดก็ผิดเลย
ใช
มัน่ก็เลยทำให้เรารู้จัก ตรงนี้คือสมาธิของเรา
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะงั้นวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์สกัดพรทวีมากนะคะที่มาให้
ครับครับครับยินดีครับยินดีครับ
ข้อมูลความรู้ต่างๆมากมายเลยนะคะ
ครับผมยินดีครับครับ
ขอบคุณมากมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ได้ฟังเรื่องราวของอาจารย์สกัดพรทวีนะคะท่านก็ได้ให้แนวคิดใช้หลักธรรมของพระอาจารย์มาร์คสองโลกนะคะ ด้วยการท่องมาร์คสองโลกนะคะดวงบารมีนี้นะคะให้ทุกคนได้เกิดสติปัญญาและก็นำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ค่ะและในวันนี้นะคะเวลาของพวกเรารายการร้อยเรื่องราววาไรตี้มาร์คส่องโลกวิปัสสนานุภาพก็ได้หมดลงไปแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่ในทุกๆวันอังคารเวลา 13:30 น.ถึง 14 น.ทางททบ 5 ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
มาร์คสองโลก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  ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาทีทุกรูปทุกท่านทุกคนเทอ ปิงปิงปิง
ก็ในนามของมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ต้องขอบพระคุณคณะมหายันรวยที่ให้ความกรุณามอบอุปกรณ์ทางการแพทย์และอาหารเครื่องดื่มมามอบให้แก่เจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ที่ต่อสู้โควิดนะครับ ก็บุญกุศลที่ทำในครั้งนี้ขอดลบันดาลให้คณะของท่านจงมีความสุขความเจริญ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือปลอดภัยจากโควิด -19 ครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
ตัวอาจารย์เองเนี่ยด้วยความปรารถนา มี วิชาอยู่ที่เราได้มาจากการนิมิตฝันในการเขียนยันต์แล้วก็มีผู้คนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาได้รับผืนผ้ายันต์ไปแล้วเขามีชีวิตดีขึ้นยังมีคนอยากได้ผืนผ้ายันต์อยู่ก็เลยเปิดแค่3เดือนเปิดรับจองแค่3เดือนเอาเงินทั้งหมดเลยไม่หักค่าใช้จ่ายนำมาซื้อข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยแจกไปเนี่ย14ครั้งละครั้งละเนี่ยประมาณ10กว่าคันรถคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโรคภัย โควิดที่ผ่านมาเนี่ย เยอะมากจริงๆพอลงไปสู่สนามแล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าคนเดือดร้อนจริงๆบางคนเนี่ยกินมื้อนี้แล้วมื้อต่อไปยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรกิน เพราะฉะนั้นเราได้ช่วยมาหลายพันครอบครัวมาก ก็ถือว่าเราได้ทำตามที่เราตั้งใจ ก็เป็นความสุขของผู้ให้นะเรารู้สึกดีแล้วก็ที่ได้ช่วยคนแล้วมันก็มีวัดวัดหนึ่งที่ช่วยคนที่เสียชีวิตจากโควิดอยู่ที่บางใหญ่ชื่อวัดราชประคองธรรมเผากันจนออกข่าวเกือบทุกช่องเป็นเผาคนที่เสียชีวิตจากโควิดเนี่ยเยอะที่สุดจนเมรุร้าวเมรุพังกันเลยคนละแวกแถวนั้นเนี่ยก็เป็นพื้นที่สีแดงเดือดร้อนกันมากนะในตอนนี้เนี่ยอาจารย์จะไปแจกในวันที่1พฤศจิกาที่จะถึงเนี่ยแล้วตอนนี้เนี่ยผีซ้ำด้ำพลอยน้ำเริ่มท่วมกันแล้วก็เลยว่ารวบรวมเงินทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยเพราะอาจารย์ก็ปิดรับยอดจองวันที่31วันที่1รวมเงินน่าจะได้สัก50คันรถกระบะนะฮะเป็นขบวนใหญ่ไปเลยแล้วก็แจกน่าจะได้ประมาณสัก 3,000 กว่าครอบครัวในครั้งนี้ถือว่าเป็นเต็มที่ที่สุดละ ครับเต็มที่ที่สุดแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาคนที่มีชีวิตที่ดีกว่าคนอื่นก็มาร่วมกับเราเยอะนะครับเราก็รู้สึกภาคภูมิใจกับน้ำใจคนไทยที่เขามาร่วมกันการทำบุญตักบาตรเนี่ยเรายังอุทิศ ส่วนกุศลไปให้ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องเจ้ากรรมนายเวร สัมภเวสีได้หมดแต่การทำทานที่เราทำกันเนี่ยไม่ได้อุทิศให้ใครเป็นบุญของพวกเราทุกคนใครทำใครได้ ยื่นให้ปุ๊บยิ้ม กลับมาเห็นยิ้มปุ๊บสดชื่นมีกำลังตัวอาจารย์เองเนี่ยทำมาประมาณเกือบ20 ปีที่ผ่านมา สมัยก่อนเนี่ยแจกเพื่อเด็กนักเรียน ปีหนึ่งเป็น100โรงเรียนนะแจกอุปกรณ์กีฬาเราไปไหนแล้วก็เอาใส่ท้ายไปโรงเรียนต่างจังหวัดเนี่ยโรงเรียนวัดเนี่ยไม่เยอะเด็กนักเรียนอยู่แค่70 คนหลักสิบนะไม่ถึง100บางโรงเรียนก็แค่100 กว่าคน ลูกฟุตบอล5ลูกตะกร้อ5ลูกบาส5ลูกแบต5เนี่ย เอาไปกองให้เขาเนี่ยโอ้โหเขาดีใจ รองเท้าเนี่ยซื้อคละเบอร์ไปเลยแล้วให้เลือกกันนะโอ้โหมีความสุขเราเห็นเด็กเนี่ยได้รองเท้าใหม่มีความสุข เขา happy มากตอนนี้เยอะนะฮะพอเราเข้าไปอยู่เนี่ยมีเศรษฐีคนไทยเยอะ คนที่ไม่ต้องการชื่อเสียงมาอะไรมาโอ้โหเขาช่วยเยอะนะฮะช่วงนี้ช่วยเยอะประเทศไทยอยู่ได้เพราะคนกลุ่มนี้เลย ครับ
สวัสดีครับ ท่านใดที่อยากจะเปิดร้านกาแฟสดนะครับมาหาเราได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟสด ชานมไข่มุก ขนมโตเกียวขนมฮ่องกง กัญชงนะครับ น้ำสมูทตี้ปั่นให้มาหาเราได้ที่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนรังสิตนครนายกคลอง 3 นะครับ อยู่หน้าหมู่บ้านพฤกษาวิลเลจซีนารีนะครับ บริษัทช่อระดาคอฟฟี่เนี่ยจำหน่ายแฟรนไชส์กาแฟสด นอกจากนี้เรายังจำหน่ายอุปกรณ์ชงกาแฟทุกชนิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องชงกาแฟ หัวเดียว2หัวนะครับแล้วก็ยังจำหน่ายเครื่องบดเมล็ดกาแฟนะครับมีตั้งแต่รุ่นตัวเล็กๆไปจนถึงตัวใหญ่นะฮะบริษัทช่อระดาคอฟฟี่เนี่ยยังสอนออนไลน์ด้วยถ้าเกิดท่านใดที่ซื้อแฟรนไชส์ไปนะครับไม่จำเป็นจะต้องมาเรียนที่บริษัทสามารถเรียนได้ที่บ้านของท่านนะครับอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับโทรศัพท์พูดคุยกันเราส่งชุดแฟรนไชส์ไปให้ถึงบ้านหลังจากนั้นเราเรียนออนไลน์กันนะฮะเรียนทางโทรศัพท์นะครับและทุกวันนี้นะครับการเปิดร้านกาแฟสดไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านนะครับเปิดที่บ้านก็ได้นะฮะแล้วก็ขายออนไลน์เอานะครับค่าเช่าก็ไม่ต้องเสียนะครับกำไรก็ได้เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับท่านที่อยากจะเปิดร้านกาแฟสดนะครับติดต่อมาหาเรานะฮะที่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่นะครับเราให้คำปรึกษาให้กับท่านนะฮะว่าท่านมีงบเท่านี้นะฮะมีงบ หลักหมื่นเปิดได้ไหมเปิดได้ครับขอให้โทรมาปรึกษาเรามีงบมากงบน้อยเราจัดให้เราจัดชุดแพ็กเกจแฟรนไชส์เนี่ยตามงบของลูกค้านะครับแล้วตอนนี้นะครับที่มาแรงมากๆเลยนะครับนั่นก็คือกาแฟโมกาพอตนะฮะหรือว่ากาแฟกาต้มไม่ต้องใช้ไฟฟ้าไปขายได้ทุกที่ไม่ต้องง้อไฟฟ้านะฮะเป็นรถเข็นนะครับของเรามีครบชุดเลยลูกค้านิยมมากกาแฟโมกาพอตนะครับเราใช้แก๊สเป็นแก๊สกระป๋องนะครับทางเราเนี่ยจัดชุดให้พร้อมเลยนะฮะลูกค้าชอบมาก เวลาชงเนี่ยกลิ่นกาแฟมันฟุ้งไปทั่วหอมฉุยเลยนะฮะกาแฟโมกาพอตแบรนด์ของช่อระดาคอฟฟี่นะครับท่านอยากจะเปิดทั้ง เป็นกาแฟสดที่มี kiosk เนี่ยความกว้างอยู่ที่เมตร30ถึงเมตร50แล้วแต่ท่านจะเลือกหรือไม่ก็จะเปิดเป็นซุ้มบ้านก็มีเป็นรถ food truck ก็มีทุกอย่างครับที่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่ขอให้ท่านมาหาเราเราเนี่ยตอบโจทย์ให้กับลูกค้าสุดท้ายนี้ขอฝากด้วยนะครับถ้าอยากจะเปิดร้านกาแฟสดนะครับให้นึกถึงเรานะฮะเราสามารถสร้างอาชีพให้กับท่านได้กับบริษัทช่อระดาคอฟฟี่สวัสดีครับ
ดำรงวงทองวันนี้ออกซิงเกิลใหม่เพลงคู่กับนักร้องสาวมินทวันพันธุรัตน์พบรักที่กักตัว
วาสนาความรักมาพร้อมโควิด
สองดวงจิตตรงกันนั่นแหละเนาะ
และเพลงคุณชานมผมชาบู
ดังชาบูคู่กับชานมเหมาะสมกันดี
วันนี้ติดตามรับชมเพลงดังของนักร้องลูกทุ่งคู่ขวัญคู่ใหม่ได้ใน YouTube ช่องพันธุรัตน์เรคคอร์ดดร.อเนกพันธุรัตน์ประกันความสนุกติดต่องานโชว์ได้ที่ 0825912591
มองดูดาวที่พร่างพราวบนฟ้าส่องประกายแสงเจิดจ้าเด่นนภาในหมู่ดาว ดาวที่สดใสดาวในหัวใจ ของเราดาวลอยเด่นเห็นแล้วเศร้า ดาวที่ฉันเฝ้าแต่คิดคำนึง ดาวดวงนี้คือราชินีในดวงใจ แม่พุ่มพวงดวงจันทร์นั้นไง ยังสุขประกายในใจฉัน อยู่ลูกอยากเป็นดาวเติบใหญ่เป็นสาวแม่อุ้มชู หากลอยเด่นเป็นดาวหมู่ได้เป็นดาวอยู่ทุก มุมมอง พับกระดานเป็นสถานของราชินีพุ่มพวงดวงจันทร์เคยมีชีวิตก่อนที่ได้เป็นนักร้อง คิดถึงหนักหนาอยากให้แม่มาประคับประคองฝึกรำฝึกร้องที่ลูกไม้ปองไฟฝัน พวงมาลัยช่อดอกไม้ก้มกราบแม่สืบสานต่อเพลงไทยแท้ ขอวอนแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ หากได้ลอยเด่นเป็นดาวเช่นคนสุพรรณอยู่ข้างแสงแม่ นั้น คือตำนานลูกทุ่ง ไทย พับกระดานเป็นสถานของราชินีพุ่มพวงดวงจันทร์เคยมีชีวิตก่อนที่ได้เป็นนักร้อง คิดถึงหนักหนาอยากให้แม่มาประคับประคองฝึกรำฝึกร้องที่ลูกไม้ปองไฟฝัน พวงมาลัยช่อดอกไม้ก้มกราบแม่ สืบสานต่อเพลงไทยแท้ ขอวอนแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ หากได้ลอยเด่นเป็นดาวเช่นคนสุพรรณอยู่ข้างแสงแม่นั้น คือตำนานลูกทุ่ง ไทย